สวัสดีครับ วันนี้มีคำถามจากทางบ้าน ที่คาใจก็เลยมาถามรายการ GHOST Guru นะครับ คำถามนี้ มีอยู่ว่า ถ้าเกิดเขาไปทำบุญตักบาตร มอบของให้กับพระสงฆ์นะฮะ สมมุติว่าผม มอบของสมมุติอะไรดี มอบผลไม้ มอบ สร้อยคอทองคำสมมุตินะครับ เกิดจะมอบอะไรขึ้นไปเนี่ย แล้วอยู่ดีๆ พระแล้วเราก็มองเห็นว่าพระท่านก็เดินต่อไปอะไรแบบนี้หรือว่ามันอาจจะมีภาพอะไรที่มองเห็น แล้วพระเอาของที่เราให้เนี่ย ไปแจกญาติโยมคนอื่นๆตามไหลทาง แบบนี้ มันถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดไม่ได้บาปไม่ได้คือคนเห็นก็อาจจะตกใจว่าเฮ้ย เราให้เขาทำไมเขาเอาไปให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะทั้งๆที่เราอาจจะ จำที่จะถวายเพื่อให้อยู่ในวัดอ่ะสมมติ ให้ของทุกอย่างอยู่ในวัด แต่ว่ากลายเป็นว่าพระสมมติถวายเทียนให้อยากจะให้ในวัดเนี่ยมีเทียนเสร็จแล้วพระก็เอาไปให้ญาติโยม จะมีความตกใจละอันนี้ทางบ้านก็ถามมานะครับ
คือส่วนใหญ่อันนี้มันอาจจะไม่ได้ไปถึงขั้นเป็นเทียนเป็นทองอะไรอย่างที่ต้าบอกนะอาจจะเป็นในกรณีพวก อาหารที่เราใส่ถวายใส่บาตรตอนเช้าอ่ะต้าคงนึกภาพบอกทีนี้บางที่อย่างเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆอ่ะ มันก็จะมีแบบของคนมาใส่บาตรเยอะมากจนมันล้นบาตรอะไรเงี้ยบางที พอของมันล้นบาตรเยอะท่านเห็นเด็กน้อยเด็กนู้นเด็กนี้มาท่านก็หยิบให้หยิบให้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดกรณีคือในมุมมองหนึ่งคนก็บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ของเหลือตั้งเยอะพระท่านก็ให้ทานไปในขณะที่มุมมองอีกบางคนก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้มันถูกพระวินัยไหมอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ก็เลยมาอธิบายตรงนี้ให้ฟังว่า ของที่ใส่บาตรเนี่ย เราจะ ถือเป็นปาติปุคคลทานคือใส่ให้เฉพาะองค์นั้นก็ได้ หรือบางคนเขาใส่เป็นสังฆทานก็ได้ในกรณีที่เขา ไม่เจาะจงว่าจะใส่ให้พระองค์ใดองค์หนึ่ง ต่อให้คุณใส่บาตรองค์เดียวก็เป็นสังฆทานได้อย่างเช่นแบบต้าเดินออกจากบ้านวันนี้ถือข้าวมาถุงนึงพระองค์ไหนก็ตามถ้าเจอใส่ทันที การใส่ของต้าวันนั้นเป็นสังฆทาน ทีนี้พอมันเป็นสังฆทานปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นปัญหาทันทีคือสังฆทานคือ ทานที่ให้แก่สงฆ์โดยรวม ดังนั้นเมื่อเป็นสังฆทานแล้วพระองค์เดียวไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจในการเอาของนั้นไปให้ใครต่อทั้งสิ้น ของนั้นจะต้องไปถึงวัดไปถึงส่วนกลางแล้วแต่ส่วนกลางจะเป็นผู้แจกจ่ายต่อ แต่ถ้าเกิดพระไปหยิบให้ด้วยเจตนาดีว่าเอ้ยเห็นไอ้หนูตัวนั้นมาคนนั้นมาเอ้ยของมันเต็มบาตรพอดีฉันให้อะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นหนี้สงฆ์ทันที เพราะว่าไปเอาของที่เป็นสังฆทานน่ะ มาให้กับคนอื่นๆเพราะฉะนั้นพระคนเดียวไม่มีสิทธิ์ให้ แม้ว่าเขาจะให้โดยคิดจะให้พระส่วนตัวก็ตาม สมมุติว่าตั้งใจว่าจะมาใส่บาตรกับหลวงพ่อองค์นี้โดยเฉพาะ พระรูปนั้นมีสิทธิ์ให้ต่อได้แค่กับพ่อแม่เท่านั้นเพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่ สาเหตุที่พระวินัยระบุไว้แบบนี้เพราะว่าพระพุทธองค์ท่านกลัวว่าถ้าพระให้ใครก็ได้ต่อไปเนี่ย คนที่เข้ามาใส่บาตรก็จะเหมือนที่ต้าคิดอ่ะเฮ้ยฉันเพิ่งใส่เมื่อกี้แล้วทำไมเอาไปให้คนอื่นเขาจะเสื่อมศรัทธา
ครับ
หรือท่านจะเกรงว่าต่อไปถ้าคนเห็นแบบนี้ มันจะเหมือนพระเอาของไปขายต่อ
เออเป็นระบบฟอกเงิน
มันจะกลาย
ระบบ
เป็นระบบ หมุนเงินประจบชาวบ้านอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
มันจะทำให้ศาสนาเสื่อมเสียเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านถึงต้องวางตรงนี้ไว้ว่าถ้าของเข้าสู่ความเป็นสังฆทานเป็นส่วนกลางแล้วคุณไม่ได้นะ คุณต้องเอาเข้าสู่ส่วนกลางก่อนแล้วถ้าส่วนกลางจะเอาไปแจกจ่ายให้กับเด็กผู้ยากไร้หรืออะไรอันนั้นแล้วแต่โอเค
เอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนมาถวายเนี่ยเขาถวายเป็นสังฆทานหรือเขาถวายส่วนตัวแบบมอบด้วยความ
ก็
เสน่หาหรืออะไรแบบเนี้ยครับเจาะจงนะครับ
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ต่อให้เป็นถวายส่วนตัวคือปาฏิปุคคลทานคุณมีสิทธิ์ให้ต่อได้แค่พ่อแม่เท่านั้น
ครับ
เพราะพระพุทธองค์ท่านมองว่าการเลี้ยงดูพ่อแม่ต่อเนี่ยคนไม่ครหา แต่ถ้าคุณไปให้คนอื่นๆต่อเนี่ยชาวบ้านจะเริ่มครหาแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นพอให้ปุ๊บ ก็
เห็นในตำนานเยอะแยะที่พระเกจิดังๆบางที อย่างที่เราฟังเรื่องเล่ากันนะครับบางท่านก็มอบเจอคนนู้นก็ให้อันนี้ให้อันนี้บางคนลูกศิษย์เอาพระมาถวายพระเครื่อง ท่านก็มอบให้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแล้วอย่างนี้มันถูกต้องไหมครับ
อ๋อถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะได้คืออันนั้นเขาถวายเป็นการส่วนตัวอันนั้นคือไม่ใช่การใส่บาตรอันนั้นคือถวายของ ถ้าถวายของถวายพระถวายอะไรนี่คือเป็นของส่วนตัวของท่านอันนั้นท่านจะให้ใครก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดของอันนั้นเป็นของส่วนรวมอย่างเช่นเป็นพระเก่าที่อยู่ในวัด
อืม ครับ
แล้วท่านเพิ่งมาเป็นสมภารมาเป็นเจ้าอาวาสใหม่แม้ว่าท่านจะเป็นเจ้าอาวาสก็ไม่มีสิทธิ์เอาพระนั้นไปให้ใครถ้าวัด ถ้าคณะสงฆ์ทั้งหมดไม่อนุญาต
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดเอามาให้เป็นถวายวัด ใช่ไหมฮะ
อ่า
แล้วถ้าใส่บาตรนะครับ
แต่ถ้าใส่บาตรเนี่ยมันจะเป็นคนละกรณีกันคือมันไม่ได้ให้เป็นการให้ของมันเป็นสังฆทานหรือมันอาจจะเป็นการให้ทานในตัวนี้ก็คือ คุณควรจะต้องเอากลับวัดก่อนหรือว่ารับแค่พอดีถ้าเกิดคุณไม่สามารถจะเอาใส่บาตรมาพอไม่มีคนมาเดินช่วยเป็นลูกศิษย์เดินถือของให้ ก็ต้องกลับ
ครับ
ไม่งั้นมันก็จะ ถ้าไปให้ต่อเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นหนี้สงฆ์จากการที่คุณเอาของสังฆทานไปให้
อ๋อจริงๆแล้วหลักจริงๆเลยก็คือต่อให้เต็มแล้วแล้วถือไปแล้วอ่ะ ให้ลูกศิษย์วัดเอาไปแจกไอ้หนูคนนี้นอนหิวข้าว
ยังไม่ได้เลย
นี่จริงๆก็ถือว่าไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่า
ควรจะต้องเอากลับวัดก่อน
แก่นก็เลยแก่นของเรื่องนี้จริงๆอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงมันคือป้องกันไม่ให้คน
ใช่
สร้างนี้ในการ ทุจริตหรือว่า ทำอะไรไม่ดีใช่ไหมฮะแก่น
กันชาวบ้านครหาซึ่งจะทำให้ศาสนาเสื่อมท่านก็จะวางอุบายเอาไว้อย่างละเอียดเนี่ยพุทธเจ้าท่านค่อนข้างละเอียดมากในเรื่องพวกนี้
ครับ ครับก็เลยเหมือนตัดไฟแต่ต้นลมไปเลย
ใช่
ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง ระมัดระวังแล้วถ้าเกิดใครไป เกิดเผลอคิดแล้วเกิดความสงสัยนี่บาปไหมครับอุ๊ยพระทำไมอยู่ดีเอาของไปแจกคนนี้แล้วเกิดความแบบมันแต่ความสงสัยนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วจะเกิดความรู้สึกบาปไหมฮะตำหนิพระ
ก็ถ้าตำหนิในใจมันก็เป็นมโนกรรมอะต้า
ครับ
เราก็เห็นแล้วก็คือบางองค์ท่านก็ไม่รู้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มองก็เฉยๆเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเตือนพระมันก็อาจจะไม่เหมาะสมก็ก็แล้วแต่ อะไรประมาณนี้เราก็พยายามทำตัวเราให้ถูกไว้ก็พอ
ทีนี้อย่างเราเป็นชาวบ้านชาวช่องเราจะมีวิธีการป้องกันหรือว่าทำอะไรที่มันเชื่อมโยงให้เรื่องนี้มันถูกต้องระบบที่มันดีขึ้นมันมีวิธีการไหมครับเช่นถวายของแบบไหนที่ ดูแล้วถวายด้วยวิธีแบบไหนที่จะดูดีที่สุด หรือถ้าเราเตรียมมาถวายแล้วพระเกิดแบบ ของเต็มแล้วเราก็อาจจะเอากลับบ้านอย่างนี้ป่ะครับ เพราะว่า
ไม่เราถวายได้เลยถ้าพระท่านรับได้
ครับ
คือถ้าพระท่านไม่รับอ่ะท่านต้องปิดบาตรแล้วท่านต้องกลับแล้ว
ครับ
แต่บางองค์คือท่านมีลูกศิษย์เดินตามอย่างเงี้ยท่านก็เอาให้ลูกศิษย์ถือใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหาเราก็ถวายตามปกติต้าไม่ต้องไปกังวลอะไรอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ที่เข้ามาบวชเป็นพระจะต้องศึกษา
ครับอืม
เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าบวชพระไม่ได้แปลว่าจะขึ้นสวรรค์นะมันลงนรกได้ง่ายเหมือนกัน
ครับ
คือถ้าไม่เข้าใจเรื่องวินัยเหล่านี้คือเขาสามารถบรรลุธรรมได้ง่ายขึ้นและก็สามารถลงนรกได้ง่ายขึ้นด้วยเหมือนยืนอยู่บนเส้นด้าย
ครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะอันนี้น่าจะส่วนใหญ่หนักไปที่ใครที่จะเป็นพระสงฆ์นะฮะหรือว่าผู้ที่ บางทีอาจจะมีความคาใจอยู่ก็จะได้คลี่คลายปัญหาลงไปในใจนะแต่ละไงเราก็ขอ อย่าให้ทุกๆคนไปจ้องจับผิดพระกันมากนะครับเพราะว่าเกิดกลายเป็นอย่าง
บางทีพระท่านก็ไม่เข้าใจก็มี เราก็ต้องเข้าใจแต่ตัวเราก็อย่าพยายามไปถ้าสมมติท่านให้เราก็ขอเลี่ยงไม่รับไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นไปจุกจิกแล้วจิตใจเราก็มัวแต่เหมือนหา
ใช่เราถวายด้วยความสบายใจเราทำทานก็คือทำไปเลยแล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่ท่านจะจัดการ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ